สาวสัญชาติอเมริกันคนนี้ เธอได้เดินทางมาเที่ยวที่ประเทศไทยเป็นครั้งแรก และเธออยากที่จะมาลิ้มลองอาหารของประเทศไทยดูว่ามันจะมีรสชาติเป็นอย่างไร และเธออยากที่จะมาลองสัมผัสวัฒนธรรม และผู้คนในประเทศไทยดูว่ามันจะเป็นอย่างที่เธอคิดหรือไม่ โดยในคลิปวิดีโอนี้เธอจะพูดถึงคนไทยและประเทศไทยกันว่าอย่างไรกันบ้างนั้น ก่อนที่จะไปรับชมรับฟัง ผมก็ขอให้ทุกคนช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Yadunan กันด้วยนะครับ ถ้าหากใครพร้อมกันแล้วก็ไปกันเลย และผมก็ขอขอบคุณคลิปวิดีโอดีๆ แบบนี้กันด้วยนะครับ โดยที่เปิดคลิปมานะครับ เธอก็ได้อยู่ที่ประเทศไทยแล้ว และเธอก็กำลังมุ่งหน้าไปยังห้างสรรพสินค้าเอ็มพีเรียมเพื่อที่จะไปทานอาหารเช้าที่ศูนย์อาหารที่นั่น แต่ระหว่างทางที่เธอกำลังเดินอยู่นั้น เธอก็ตกใจกับอากาศของเมืองไทย เธอบอกว่าที่นี่มันร้อนมากๆ ร้อนกว่าเชียงใหม่อีก และเมื่อเธอไปถึงยังห้างสรรพสินค้าแล้ว เธอก็ได้เดินไปเลือกดูอาหารมากมาย อย่างเช่น ไข่ปลาหมึก ขนมเบื้อง ซูชิ และหมูปิ้ง และก็กุยช่าย เมื่อเธอไปถึงศูนย์อาหารแล้วเธอจึงได้สั่งเมนูเย็นตาโฟและข้าวมันไก่ เมื่อเย็นตาโฟของเธอที่เธอได้สั่งเอาไว้มาเสิร์ฟ เธอก็บอกว่าโอ้พระเจ้ามันดูน่าจะเผ็ดมากๆ และเมื่อเธอได้ลองชิมดู เธอก็บอกว่ามันไม่เผ็ดอย่างที่เธอคิดเลย และยังอร่อยมากๆอีกด้วย เมื่อเธอกินเสร็จแล้ว เธอจึงได้ไปกินเมนูต่อไป นั่นก็คือข้าวมันไก่ และเมื่อเธอได้ลองกินดูแล้ว เธอก็บอกว่ามันอร่อยมากๆ น้ำจิ้มรสชาติดี ไก่ก็นุ่ม โดยรวมแล้วฉันพอใจมากๆ และประทับใจจริงๆ และเมื่อเธอกินเสร็จแล้ว เธอจึงได้เดินไปยังร้านกาแฟแห่งหนึ่งในห้างสรรพสินค้า เพื่อที่จะสั่งกาแฟ เมื่อกาแฟมาเสิร์ฟ เธอจึงได้เดินไปที่ร้านเบเกอรี่ และเมื่อไปถึงร้านเบเกอรี่แล้ว เธอก็ได้เห็นวิธีการทำเบเกอรี่ เธอรู้สึกดีใจมากๆ ที่ได้เห็นวิธีการทำเบเกอรี่ที่นี่ นั่นเป็นเพราะว่ามันทำให้เธอรู้สึกว่าที่ขนมร้านนี้มันทำสดใหม่ตลอดเวลา และหลังจากนั้นเธอก็ได้ไปเดินดูรอบๆร้าน แล้วก็ได้ซื้อขนมมามากมาย หลังจากที่เธอเลือกซื้ออยู่นาน เธอก็บอกว่าตอนนี้ฉันรู้สึกเหนื่อยมากๆ เธอจึงอยากที่จะกลับไปยังห้องพักของเธอแล้ว เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่จราจรหนาแน่นมากๆ ดังนั้นฉันควรจะรีบกลับ หลังจากนั้นเธอก็ได้โทรเรียกรถให้มารับเธอล่วงหน้าประมาณ 20 นาที ระหว่างที่เธอกำลังนั่งรอรถของเธออยู่นั้น เธอจึงได้หยิบขนมขึ้นมากิน แล้วเธอก็บอกว่า เธอคิดไม่ผิดจริง ๆ ที่ได้เลือกซื้อขนมของร้านนี้มา มันอร่อยมากๆ และเมื่อรถมารับเธอแล้ว เธอจึงได้ให้รถของเธอไปส่งเพียงหน้าปากซอยเท่านั้น และเธอจึงได้เดินต่อไปอีก 10 นาที และหลังจากที่เธอเดินมาเหนื่อยๆแล้ว เธอจึงได้ไปแวะเซเว่นเพื่อที่จะซื้อน้ำและก็ขนม เพราะเธอรู้สึกเหนื่อยมาก เพราะอากาศที่ประเทศไทยมันร้อนเอามากๆ เมื่อเธอซื้อของเสร็จแล้วนั่นก็เป็นเวลาบ่าย3โมงแล้ว เธอจึงได้เดินไปที่โรงแรมที่เธอได้พักอยู่ เพื่อที่จะเช็คอิน เมื่อเธอไปถึงห้องพักของเธอแล้ว เธอก็บอกว่าห้องพักของเธอมันสวยและสะอาดมากๆ พอมืดค่ำแล้ว เธอก็ได้เดินไปหาอะไรกินที่ร้านอาหารข้างทาง เธอจึงได้เลือกดูเมนูต่างๆ แล้วก็ได้สั่งข้าวผัดกะเพราไข่ดาว ส้มตำและผัดมาม่า หลังจากที่เธอได้ลองกินข้าวผัดกะเพราไข่ดาวดูแล้ว เธอก็บอกว่ามันก็อร่อยดีนะ แต่ว่ามันเผ็ดไปหน่อย ส่วนส้มตำและผัดมาม่ารสชาติก็ใช้ได้เลย มันอร่อยมากๆ เมื่อเธอกินเสร็จแล้ว เธอจึงได้กลับไปยังห้องพักของเธอ และในวันต่อมาฝนก็ตก เธอจึงบอกว่าวันนี้ฉันคิดว่าฝนคงจะตกทั้งวันเลย เธอจึงได้เลือกที่จะนั่งแท็กซี่ เพราะว่าเธอไม่สามารถติดต่อกับแกร็บได้ เนื่องจากการจราจรที่หนาแน่นในบริเวณที่เธออยู่อาศัยในตอนนี้ จากนั้นเธอก็ได้เดินทางไปยังห้างสรรพสินค้าที่ใหญ่ที่สุดในกรุงเทพ เมื่อมาถึงยังห้างสรรพสินค้าแล้ว เธอก็ได้มุ่งหน้าไปยังร้านกาแฟ เมื่อกาแฟของเธอมาเสิร์ฟ เธอจึงได้ออกและเดินไปดูสินค้าต่างๆ ในห้างสรรพสินค้า เมื่อเธอเดินจนเหนื่อยแล้ว เธอก็รู้สึกหิวขึ้นมามากๆ เธอจึงได้เดินเข้าไปยังร้านอาหารแห่งหนึ่ง และเธอก็ได้สั่งผัดผักบุ้งไฟแดง ปลากระพงราดซอสพริก เมื่อเธอได้ลองกินแล้ว เธอก็บอกว่ามันอร่อยจริงๆ หลังจากที่เธอกินเสร็จแล้ว เธอก็ได้เดินไปซื้อของหวาน และเธอก็ได้ซื้อข้าวเหนียวมะม่วงมานั่งกิน และหลังจากที่เธอได้ลองกิน เธอก็บอกว่า ว้าว มันอร่อยมาก มันเหมือนอย่างที่ฉันคิดเอาไว้เลย ไม่คิดเลยว่าข้าวเหนียวมะม่วงมันจะอร่อยขนาดนี้ และหลังจากนั้นเธอก็ได้กลับไปยังห้องพักของเธอ ในวันต่อมาเธอเลือกที่จะเดินทางด้วยรถไฟ และเธอก็ได้เดินไปยังสถานีรถไฟ เพื่อที่จะไปยังท่าเรือสาทร เมื่อไปถึงแล้ว เธอจึงได้ยืนที่ท่าเรือและรอให้เรือมารับ หลังจากนั้นไม่นานเรือก็ได้มาถึง เธอจึงได้ล่องเรือไปยังรอบๆ แล้วเธอก็ได้ขึ้นฝั่งและเดินทางไปยังห้างสรรพสินค้า เมื่อเธอล่องเรือมาถึงยังห้างสรรพสินค้าแล้ว เธอก็ได้เดินเข้าไปยังห้างสรรพสินค้า และได้เดินเข้าไปดูเมนูอาหารต่างๆ เมื่อเธอได้เดินเข้าไปเรื่อยๆ เธอก็ได้ไปหยุดอยู่ที่ร้านโรตีแห่งหนึ่ง เธอจึงได้สั่งโรตีใส่กล้วยและนูเทลล่า และก็น้ำมะพร้าวปั่น และหลังจากที่เธอได้สั่งเสร็จแล้ว เธอก็ได้ไปนั่งกินโรตี และก็น้ำมะพร้าวที่เธอได้สั่งเอาไว้ หลังจากที่เธอได้ลองกินโรตีดูแล้ว เธอก็บอกว่ามันอร่อยมากๆ และหลังจากนั้นเธอก็ได้ไปกินน้ำมะพร้าว เธอบอกว่ามันหวานและก็สดชื่นมากๆ และเมื่อเธอกินเสร็จแล้ว เธอก็ได้ไปสั่งเมนูหอยทอดเป็นอย่างต่อไป และก็ข้าวมันไก่ เมื่อเธอได้ลองกินทั้งสองอย่างดูแล้ว เธอก็บอกว่าฉันรู้สึกชอบหอยทอดมากๆ และเมื่อกินเสร็จแล้ว เธอก็ได้เดินไปที่ท่าเรือ เพื่อที่จะเดินทางกลับ ระหว่างที่เธอเดินอยู่นั้น เธอก็ได้ไปเล่าประสบการณ์เกี่ยวกับวันนี้ว่า เธอไม่เคยคิดเลยว่าห้างสรรพสินค้าของประเทศไทย มันจะใหญ่ขนาดนี้ มันใหญ่ซะมากจนเธอใช้เวลาเดินทั้งวัน เธอก็เดินดูทุกอย่างไม่หมด ในระหว่างทางที่เธอกำลังเดินอยู่นั้น เธอก็ต้องกรีดร้องออกมา เพราะว่ามันมีกิ้งก่าจำนวนมากอยู่บนพื้น มันทำให้เธอตกใจมากๆ จากนั้นเธอก็ได้แวะไปยังตลาด และเธอก็ได้ไปเดินดูสินค้าต่างๆ มากมาย หลังจากนั้นเธอก็ได้ไปต่อแถว เป็นเวลา 15 นาทีเพื่อที่จะซื้อโดนัท เมื่อซื้อเสร็จแล้วเธอก็ได้ไปนั่งรถตุ๊กๆ และได้กลับไปยังห้องพักของเธอ และในวันต่อมาเธอก็ได้เล่าว่า เมื่อคืนเธอตัดสินใจที่จะอยู่กรุงเทพต่อ เพราะว่ามีแพลนที่จะเที่ยวที่ภาคเหนือ เมื่อเธอพูดเสร็จ เธอก็ได้ไปยังร้านอาหารแห่งหนึ่งเพื่อที่จะกินอาหารเช้า หลังจากนั้นเธอก็ได้ไปสั่งเมนูส้มตำ ข้าวคลุกกะปิ และปลาทอดสามรส เมื่อเธอได้ลองกินดูแล้ว เธอก็บอกว่ามันอร่อยมากๆ มันอร่อยทั้ง 3 เมนูเลย หลังจากที่เธอกินเสร็จแล้ว เธอก็ได้เดินไปยังร้านคาเฟ่แห่งหนึ่ง และเธอก็ได้ไปสั่งเมนูของหวานและน้ำผลไม้ หลังจากนั้นเธอก็ได้เดินทางไปยังสถานีรถไฟ และนั่นก็เป็นเวลามืดค่ำแล้ว เธอก็ได้ไปกินข้าว แล้วหลังจากนั้นเธอก็ได้กลับไปยังที่ห้องพัก และในวันต่อมาเธอก็ได้ไปที่ร้านกาแฟ และเธอก็บอกว่ามันเป็นวันสุดท้ายแล้วที่เธอจะอยู่ที่เมืองไทย เธอเสียใจมาก เธอยังไม่พร้อมที่จะกลับประเทศของเธอ แล้วเธอก็ได้เดินทางไปยังห้างสรรพสินค้าที่ใหญ่ที่สุดในกรุงเทพอีกแห่งหนึ่ง เมื่อเธอเดินทางมาถึงแล้ว เธอก็ได้มุ่งหน้าไปยังโรงภาพยนตร์ เพื่อที่จะชมหนัง หลังจากที่เธอได้ดูหนังเสร็จแล้ว เธอก็ได้เดินทางไปยังสถานีรถไฟเพื่อรอให้รถไฟมารับ และเธอก็ได้มุ่งหน้าไปที่พระบรมมหาราชวัง เมื่อเธอมาถึงแล้ว เธอก็ได้ซื้อตั๋วสำหรับเข้าไปในพระบรมมหาราชวัง ในราคาใบละ 500 บาท เมื่อเธอได้เข้าไป เธอก็ได้เข้าไปกราบไหว้พระ และได้เดินดูรอบๆในพระบรมมหาราชวัง หลังจากนั้นเธอก็ได้ขี่รถไปที่ตลาดนัด หลังจากที่เธอเดินทางมาถึงยังตลาดนัดแล้ว เธอก็ได้บอกว่าตอนนี้เป็นเวลา 5 โมงเย็นแล้ว และร้านค้าต่างๆ ก็กำลังจะปิดในตอน 6 โมงเย็น ดังนั้นเธอจึงมีเวลาเพียงแค่ 1 ชั่วโมงในการจับจ่ายรอบๆ โดยมีร้านค้ามากมายแถวนั้น เธอบอกว่าสถานที่นี้เป็นสถานที่ที่เยี่ยมมากๆ สำหรับที่จะซื้อของที่ระลึก จากนั้นเธอก็ได้เดินทางกลับไปยังประเทศของเธอ เอาละครับ สำหรับเรื่องราวของเธอก็ได้จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ และก็คลิปวิดีโอนี้ตัวผมก็ต้องขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ สำหรับใครที่ชอบก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Yadunan กันด้วยนะครับ หากคลิปวิดีโอนี้มีข้อผิดพลาดตรงไหน ก็ช่วยกันคอมเมนต์ติชมกันเข้ามาได้นะครับ และสำหรับวันนี้ตัวผมก็ต้องบอกว่า ขอบคุณครับ